พระราชาของพระองค์ท่านเนี่ยมามาขับเคลื่อน ให้ทุกคนเนี่ยทำแนวเศรษฐกิจพอเพียง เป็นบันไดเก้าขั้น ขั้นที่หนึ่งคือพอกิน ให้ทุกคนเนี่ยปลูกของกินเอาไว้ ทุกอย่างที่ตัวเองกิน แล้วก็ขั้นที่สองพอใช้สิ่งที่เราใช้สอยปลูกเอาไว้ให้หมดเลย เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขั้นที่สามให้พออยู่ ให้ปลูกไม้ซ่อมบ้านสร้างบ้าน ให้พออยู่ แล้วขั้นที่สี่ก็จะพอร่มเย็นทำให้ร่มเย็นเป็นสุข ขั้นที่ห้าที่นี่จะเอาบุญนำผลผลิตที่ออกมานะยังไม่ขายนะ เอาบุญนำบอกทุกคนนี่บางคนได้ทำบุญนะนะ ได้ทำบุญเอาบุญนำได้ฟักทองได้ผักบุ้งได้อะไรไปทำบุญแล้ว แล้วก็ทำบุญกับพ่อแม่ทำบุญกับพระในวัดนอกวัด ขั้นที่หกเอาทานนำคือแบ่งปันกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สร้างสังคมให้ร่มเย็นเป็นสุขบ้านนี้ปลูกอันนี้แบ่งปันอันนู้นอันนี้สังคมของเราจะได้กลับมาอย่างมีความสุข ที่นี่เวลาเขาเกิดภัยพิบัติอาตมาประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกบริจาคเป็นข้าวสารอาหารแห้งผักผลไม้ที่ตัวเองปลูกช่วยเหลือคนทุกข์ยากด้วย เก็บรักษาสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่าและเก็บได้นาน ขั้นที่แปดรวมกลุ่มกันขายขายให้เป็นเศรษฐี ขั้นที่เก้าทุกคนได้ดีมีสุขแล้วจะแผ่ขยายเป็นเกษตรโยธิน ช่วยเหลือคนทั้งโลกช่วยเหลือสรรพสัตว์เป็นต้นแบบของบจธ.ด้วย ตอนนี้ได้น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงบันไดเก้าขั้นเอามาพัฒนาที่นี่ หรือคนโบราณท่านว่าการจะช่วยเหลือคนเนี่ย เขาให้เป็นภาษิตจีนโบราณว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราเอาปลาไปให้ชาวบ้านถ้าปลาหมดชาวชาวบ้านก็ต้องมาแบมือขอปลาเรา แล้วเราจะมีให้เขาตลอดไปหรือไม่ ไม่มีทางอย่างที่อาตมาเห็นบางเรื่องบางโครงการเอาหมูมาให้หมูก็หายไปแล้ว เอาเป็ดมาให้เป็ดก็หายไปแล้วเนี่ยในหมู่บ้านเนี้ยเอาอะไรมาให้พักเดียวก็หายหมด แต่สิ่งที่บจธ.ทำเนี่ยมันเหมือนทำของเหมือนช่วยคนเหมือนภาษิตจีนโบราณที่ว่า แทนที่เราจะเอาปลาไปให้เขาเราไปสอนให้เขาตกปลาเป็น คือเขาพึ่งตัวเองได้ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ มันน่าภาคภูมิใจแล้วเขาจะเป็นที่พึ่งของคนอื่นและสรรพสัตว์ด้วย นั้นองค์การบจธ.เนี่ยถือว่าทำงานได้ครบวงจรแบบเบ็ดเสร็จเลย สมบูรณ์แบบ ไม่เคยเห็นโครงการไหนจะดีอย่างนี้มาแล้ว นี่พูดจากใจจริง จึงขอสนับสนุนอยากให้ท่านเนี่ยขับเคลื่อนช่วยอีกแรงหนึ่งนะ แล้วไปที่ไหนเท่าที่รองเอกเล่าแล้วทางผอ.เล่าให้ฟังประชาชนมีความสุข มีความสุขมาก อยากให้ไปช่วย อยากจะนี่ล่าสุดแม่สวยแม่จันแม่สายมาแล้ว อยากจะขอท่านทั่วประเทศเลยเท่าที่ฟังอย่างนี้ เพราะนั้นพวกเราสมาชิกหมู่บ้านเฟสหนึ่งเฟสสอง อ่าพร้อมกันสนับสนุนไหม สนับสนุนให้บจท.ประกาศเป็นพระราชบัญญัติกฎหมายคุ้มครองตลอดคู่ประเทศไทยตลอดไปไหม อ่าถ้าพร้อมให้สัญญาณยกมือหน่อย สนับสนุนยกมือหน่อยถ่ายรูปไว้สาธุยกมือหน่อยนะ สนับสนุน องค์กรของเรานะ